เปิดสวิตช์แล้วนะครับดังแล้วนะครับ ฮะ ดังแล้วนะครับ JEK DIY จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ที่ผมแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะครับซ่อม power amp นะครับอาการ ลดเสียงไม่ได้นะฮะ แต่ว่าที่ลองตอนนั้นนะฮะผมต่อลำโพงเพียงข้างเดียวนะครับ แล้วก็เช็คว่าปรับลดเสียงได้ปกตินะครับ เป็นเพราะว่าวอลลุ่มมันเสียนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับผมลองลำโพงสองข้างครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ พบว่า เสียงมันออกข้างเดียวนะครับ ฮะเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เสียงออกข้างเดียวนะครับ ครับ เราจะลอง ปรับ balance ดูนะครับตัวนี้คือ balance นะฮะ ฝั่งนี้นะครับด้านซ้ายนี่ดังนะฮะ ด้านขวาไม่ดังนะครับ ลำโพงข้างนี้ไม่ดังนะฮะ มีปัญหานะครับดังข้างเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะแก้ไขนะฮะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับมาแก้ไขนะฮะว่าทำไมมันถึงดังข้างเดียวนะครับ เชิญติดตามได้เลยครับ การตรวจซ่อมนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะฮะว่าสัญญาณมันไปยังไงนะฮะเราควรจะดูไล่การทำงานของมันให้ออกนะฮะว่าภาคไหนเป็นยังไงนะครับ ผมได้ทำบล็อกไดอะแกรมนะฮะเพื่อให้ง่ายในการไล่สัญญาณเสียงนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ สัญญาณจะเริ่มต้นมาจาก Input นะครับสัญญาณเข้า Input นะฮะนี่คือ แจ็ค Input นะครับตัวนี้นะฮะ สัญญาณ Input เข้ามา สัญญาณ Input เข้ามาก็จะผ่าน นะครับ RL ก็จะผ่านวงจร preamp นะครับตัวนี้คือจุด preamp รับสัญญาณเสียงเข้ามา หลังจาก preamp นะครับได้สัญญาณเสียงแล้วนะฮะ จะวิ่งตรงมายังวงจร tone control นะครับ tone control อยู่ตรงไหน tone control ก็อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ ที่มี volume นะฮะ volume แล้วก็ปรับเสียงแหลมเสียงเบสนะฮะแล้วก็แยกซ้ายขวาคือตัวนี้นะฮะ พอผ่านวงจร tone control เสร็จแล้วนะครับ ก็จะวิ่งตรงมาเข้า บอร์ด power นะฮะ ในจุดนี้จะเป็นชุด ภาคขยายนะฮะ วิ่งมาตรงนี้นะครับนะฮะตัวนี้ครับสัญญาณวิ่งมานี่ฮะ มาเข้าตรงนี้นะครับเป็นสัญญาณเสียง ซ้ายขวานะฮะ ครับซ้ายขวาและกาวนะครับ พอมาถึงจุดนี้แล้วนะครับจะแยกนะครับ สัญญาณด้านเสียงด้านขวานะครับจะออกมาผ่าน C coupling นะครับ10 ไมโคร 25 โวลต์นะครับด้านซ้ายก็จะเหมือนกันนะฮะผ่าน C coupling นะครับ10 ไมโคร 25 โวลต์นะฮะ ก่อนจะส่งเข้าภาคขยายที่เป็นทรานซิสเตอร์ไดก่อนนะครับแล้วเข้าภาคขยายที่เป็นทรานซิสเตอร์ output นะครับ4ตัวนะฮะนี่นะครับ ก็คือ จุดนี้ครับทรานซิสเตอร์4ตัวนี้นะฮะ ชุดนี้ชุดไดนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่ว่าสัญญาณออกมาจากวงจร preamp pre-tone นะฮะวิ่งเข้าตัวนี้นะครับ วิธีไล่ก็จะไล่มาจากภาค power ก่อนนะครับ เราจะต้องมาไล่ภาคขยายก่อนนะครับ เสียงมันดังข้างเดียวนะฮะตอนนี้คือด้านซ้ายมันดังนะครับ ด้านขวาไม่ดังนะครับ ตรงนี้คือภาคขยายนะฮะอันนี้คือทรานซิสเตอร์4ตัวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับขยายเสียงด้านซ้ายฝั่งนี้จะเป็นด้านขวา นะฮะ สัญญาณเสียงนะครับที่ออกมาจาก pre นะครับคือจุดนี้นะครับจะมาเข้าจุดนี้นะฮะ วิธีการเช็คนะครับเราจะต้อง confirm นะครับภาคขยายก่อนนะครับว่าภาคขยายใช้ได้นะฮะ โดยการ confirm สัญญาณในจุดที่ input ตรงนี้นะฮะอันนี้คือซ้ายนี่คือขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับเทคนิคในการ confirm นะครับ เพิ่ม volume ขึ้นนะฮะ นิดนึงนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับ ครับแตะดูนะครับ อันนี้คือด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายดังนะครับ ด้านขวาก็ดังนะฮะ ด้านขวาก็ดัง แสดงว่า ภาคขยายเสียงนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับใช้ได้ แต่สัญญาณที่เข้ามานะฮะมาไม่ถึงภาคขยายนะครับ เราต้องมาไล่ดูนะครับว่าสัญญาณมันมาถึงตรงไหนนะฮะ โดยการนะครับ เราใช้ภาคขยายจากตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่หาสัญญาณ input เข้ามานะครับในจุดนี้ที่มีเสียงดังนะฮะ ครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ จะลองให้ดูครับ ผมจะนำนะครับ สายจ้ำนะครับ มา บัดกรีนะครับ เข้าในจุด ที่มีเสียงดังนะฮะ คือจุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมปิดสวิตช์อยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้มีเสียงฮัมนะครับ นะฮะ แล้วตอนนี้ปรับวอลลุ่มมา ข้างขวาข้างเดียวนะครับเพราะว่าข้างซ้ายมันดังอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เปิดเพลงนะครับ ตอนนี้คือเปิดเพลงแล้วนะฮะแต่ไม่มีเสียงนะครับ เรามาดูกัน อันนี้เริ่มต้นของสัญญาณนะครับ นะฮะ สัญญาณเข้ามานะครับเริ่มต้นของสัญญาณนะครับ มีแล้วนะครับ นี่คือ confirm ภาคขยายนะครับภาคขยายด้านขวานะครับมีเสียงนะฮะ แล้วตอนนี้มาดูสัญญาณ จากตัวนี้นะฮะ สัญญาณที่ผม confirm เนี่ยคือ จุด Input นะครับมีแล้วนะครับ Input ก็จะวิ่งมาเข้า Pre-tone นะครับ สัญญาณ Pre-tone Pre-tone คือจุดไหน Pre-tone คือจุดนี้ครับจุดนี้นะฮะ จุดนี้นะครับ นี่นะฮะอาจจะดูยากสักหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะมีเสียงนะครับ แต่เสียงเบานะครับ จะเขียนไว้อยู่นะครับ จะเขียนไว้ว่า RL อยู่นะฮะ นะครับ เสียงด้าน R ตรงนี้ก็มีอยู่นะครับ พอจากตรงนี้นะครับเสียงตรงนี้นะฮะ ในจุดนี้นะครับ คือจุดนี้มีเสียงแล้วนะฮะตรงนี้มีเสียง วิ่งเข้ามาเข้า Pre-tone Pre-tone มีเสียง แล้วก็จะออกจาก Pre-tone นะครับ มาเข้าในจุดนี้ครับจุดนี้คือ R และก็ L นะครับ คือจะมี C 2 ตัวนะครับ ตรงนี้คือ เสียงเข้ามานะฮะ ด้านขวานะครับ เดี๋ยวแตะดูครับต่อเข้าจุดนี้เลยนะครับนี่นะฮะ จุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้นะครับจุดนี้มีเสียงนะฮะ แล้วก็ต่อเข้าที่ นะครับที่ผ่าน C นะฮะเพราะว่าจากจุด R เนี่ย จะวิ่งผ่าน C นะครับ C 10 ไมโคร 25 โวลต์นะครับ คือจุดนี้นะฮะนี่นะฮะนี่ขาเข้านะครับ ขาเข้ามีนะครับ ครับขาออก นี่ครับขาออกไม่มีครับนี่ขาออกไม่มีนะฮะ ขาเข้ามีนะครับ นี่นะฮะ นี่ขาออกไม่มีครับเสียงเบามากฮะนี่ครับจุดนี้นะครับจุดนี้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน C ตัวนี้นะครับ10 ไมโคร 25 โวลต์นะฮะ ครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ลองให้ดูเลยนะครับ นี่นะฮะคือ C ตัวนี้นะครับ นะฮะ นะครับ10 ไมโคร 25 โวลต์นะฮะ เป็น C coupling สัญญาณนะครับ C ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับ วิธีการใส่นะฮะต้องใส่ให้ถูกขั้วนะครับมันจะมีขั้วบอกอยู่นะฮะ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ แล้วก็ C ที่เอามาใส่ต้องเป็นค่าเดียวกันนะฮะคือใกล้เคียงแต่ว่า ทนแรงดันนี้ต้องทนแรงดันเท่ากันนะฮะหรือมากกว่านะครับตัวนี้คือทนแรงดัน25โวลต์นะฮะ50โวลต์เราก็ใส่ได้นะครับ10ไมโคร50โวลต์ก็ใส่ได้ ตัวนี้คือใส่แทนไปแล้วครับ บัตรกีนะฮะ เอาตัวนี้ออกไปเลย เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ตอนนี้ผมปรับ balance ไว้ที่ ด้านขวาด้านเดียวนะฮะ เปิดสวิตช์แล้วนะครับดังแล้วนะครับ ดังแล้วนะครับ อันนี้ปรับสองข้างนะฮะ ครับดังแล้วนะครับ ครับสาเหตุที่สัญญาณออกข้างเดียวครับเพราะว่า C นะครับ C coupling ตัวนี้นะครับ มีปัญหานะครับ ขาดนะครับเสื่อมสภาพนะครับเพราะว่าเครื่องมันเก่ามากนะฮะ ก็ ทำการเปลี่ยนนะครับ เสียงก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสองข้างนะครับ ฮะ เดี๋ยววงจรนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ในเว็บไซต์นะฮะ jekdiy.com นะครับเข้าไปดูรายละเอียดนะครับเข้าไปดูวงจรนะครับ ในเว็บไซต์ได้นะฮะ เพราะว่าผมไม่ลงรายละเอียดเรื่องวงจรนะครับผมทำเป็นบล็อกไดอะแกรมนะฮะเพื่อให้ง่ายสำหรับผู้ที่ กำลังศึกษาอยู่นะครับอาจจะมองภาพรวมไปก่อนนะฮะว่าเครื่องทำงานยังไงนะครับสัญญาณเข้าตรงไหนผ่านตรงไหนนะฮะ จุดไหนคืออะไรนะครับตัวนี้คือลำโพงนะฮะนี่ฮะ ลำโพงคือจุดนี้นะครับ ครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การไล่วงจรนะครับเสียงข้างขวาหายนะฮะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ